อ่ะเราลงไปล่างไม่ดีแกไปหาเขานุ่นไป
ค่ะ
มีไหมอีกหนึ่งคนมีไหม
เดี๋ยว อ่ะ
อ้าวฟังนะ ฟังกติกา หรือจะเอา5 นาที เขาไม่ให้เลือกนะให้เลือกนะ เอา7 นาทีนะเอา7 นาทีอ่ะนะ7 นาทีนั้นในเวลา7 นาที ทุกคนพร้อมครับ ทุกคนพร้อมครับ เวลา7 นาทีนะครับ นับหนึ่ง <laughs> ใจเย็นๆ เขาไม่ให้ เอาถุงนะ เขาให้แกะออกมานะเหลือจะได้เอาไปบ้านได้ นับสอง นับสองครึ่ง นับสาม เริ่มครับ เอาเชียร์กันหน่อยมาเชียร์กันหน่อยเอาทอนเชียร์หน่อยเอา
โอ้โหนั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มหยิบขนมจีนแล้วเริ่มหยิบขนมจีนแล้วเร็ว
เอาเร็ว
เร็วเร็วเอาเทน้ำยาแล้วตอนนี้เทแล้ว
เอา
เทแล้วเทแล้ว
ใช้ช้อนก็ได้ใช้มือก็ได้ไม่ว่ากัน
จะใช้มือใช้ช้อนไม่ได้ว่าอะไร
ใส่นะเอา
โอ้โห
น้ำราดก็คือน้ำ
โอ้โหเล่นกินคำแล้วหัวเลยอะ
เอา
เอา
ไม่รู้ละ
เอา เอากินคำแล้วหัวแล้วแหวโว้
กันก่อน
มาแล้ว
กินด้วยกันหมอ
หมดไปแล้ว เร็ว
กินด้วยกัน
โอ้ยคนเชียร์นี่อยากจะกินแทนนี่นะ
เอา เจ้างอ คนทดลิงทิ้ง
มันยิ่งกว่าชกมวยอีกนะเนี่ย
สำเนียงก็ต่าง กัน
แล้ว
ใครลุกใครหมดแล้วยกมือขึ้นกรรมการจะไปดู
โอ้โห โอ้ยหัวนึงกินสองคำอ่ะ
มีที่ไหนแล้วเคย
โอ้ยอย่าไปก้มนะเคก้มมันก็จะอืดนะ อย่าไปก้มมากยกถ้วยขึ้นมาลูก ยกถ้วยขึ้นมาได้ ยกถ้วยขึ้นมา
เอา ได้มือได้ตีนได้ไอ้ไม่ได้เฮ้ยตีนไม่ได้ตีนไม่ได้
เออ ใช้ช้อนก็ได้ใช้มือก็ได้
เอา เอา กัน
เอา โอ้โหทางนี้ดูเดือด
เอาคุณลืมแนะนำครูมาลีอีกคนนึงแล้วกรรมการครูมาลีหรือครูมาลีจะแข็ง
ทางนี้ดูเดือดมากเลย
<laughs>
อาจารย์มาลีจะกินแทน ใครกินไม่หมดอาจารย์มาลีจะกินแทน
น้ำอย่าลืมน้ำอย่าลืมน้ำ
เอาเร็ว
ไม่ดีนะนักเครื่องเสียงเบามายั
โอ้โห มีคน โอ้โห
ง
โอ้มันไม่เหมือนต่อยมวยนะ
เอา ไม่รู้ไม่ดูกรรมการดูห้ามขี้โกงใครโกงถือว่า ฟาวใครโกงถือว่าฟาว ตอนรับขวัญ ครับ ให้หมดก่อนให้ถือถ้วยน้ำยา ยืนขึ้นยืนขึ้น ถ้วยถือถ้วยยืนขึ้น น้ำยาก็ต้องหมดนะไม่ใช่หมดแต่ขนมจีน มากิน
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยทางโน้นหมดแล้ว
3 นาที3 นาที เอา น้ำยาก็ต้องหมด ต้องหมดทั้งขนมจีนและน้ำยา ถ้าเส้นหมดแล้วก็ยกดื่มด้วยก็ได้ไม่ว่ากัน5 นาที5 นาทีหรือ2 นาที ไม่หมดไม่ต้องฝืน
ที่สาม
ตอนที่สีได้ละ5 นาทีครึ่งที่5 เร็ว
ใครจะมาที่ห้า
อีกนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายแล้ว ผู้หญิงเลยวะเอา ที่5เร็ว เนี่ย เอาคนที่ยืนมาเนี่ยนั่งไปเลยครับนั่งไปก่อน นั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
นั่งได้แล้วนั่งได้แล้ว
นั่งได้แล้วเขาจดชื่อไว้แล้ว หลังเลยครับรับป้ายชมเชยทั้งหมดเลยครับ
ชมเชยชมเชยสามท่านมาเลยค่ะ ค่ะต่อไปรางวัลรองอันดับสองก็คือได้ที่สามนั่นเอง ค่ะ ได้แก่คุณพงศกรอ่อนละมูลค่ะ มอบเลยค่ะมอบเลยมอบเลย การมอบเลยค่ะ ให้รองสองก่อน รองสอง ต่อไปชนะเลิศค่ะชนะเลิศ คุณธนากรก้อนเพชร ธนากรก้อนเพชร รองชนะเลิศ รองชนะเลิศได้แก่ คุณป้อง เข้าแถว เข้าแถวเรียงเลยค่ะ ผลลงพอดี